ซับซับ เพลงต้องรวมตัวด้วยซับนะ โยโย โย มือทำให้เป็นด้วยโยโยโย โย โย เฮ้ เฮ้โย จะ ความสุขไป หากคิดถึง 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 เขาบอกไม่น่าหมกไว้หมดเลย เอาหมกไว้กับตัวเองก็ดีอยู่แล้ว โย โย ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ ที่บางพลีที่เลอทาน่า คืนนี้เขามีศิลปินมาคืนนี้มีศิลปินมาเป็นศิลปินชื่อดังในยุค เก้าสิบ รับรองเลยว่าคืนนี้ปูนปูน ปูนปูนคืนนี้แน่นอนนอกจากศิลปินยังมีโขน มีโขน มีโขน แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องโอน เพราะว่าชั้นสี่เขาดูฟรี คืนนี้ดูพี่ดังพันกรแต่ตอนนี้ดูพี่เจี๊ยบพันห้าไปก่อน เจี๊ยบพันห้าไปก่อน โย เอ้ นึกไม่ออกเอไปก่อนเอโย คืนนี้รับรองสนุกแน่นอนบางพีเลอทน่าเขาบอกว่าห้องน่านอน นอนยังไง นอนยังไงนะ นอนยังไง นอนยังไงให้นอนมาเป็นปี นอนเป็นปีไม่กลับบ้านเลย แสดงว่าข้างห้องเขามีของดี ของดี ของดี แต่ไม่ฟรี ไม่ฟรี คนนี้เขาซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้ ก็ไม่มากพอ โย โยคืนนี้พี่ดังพันกร เขาจะมาประมาณตีสี่ หมายถึงมานอน มานอนที่เลอตาน่าตอนตีสี่เพราะเขาเล่นคอนเสิร์ตตั้งแต่ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มแน่นอนพี่ดังพันกรมาสี่ทุ่มอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าพี่ดังได้นอน หรือยัง แต่พี่ดังมานอนที่นี่แน่นอน โยก่อนพี่ดังมามีโขนแน่นอนคืนนี้มีโขนแน่นอนคืนนี้ มีใครรีบกลับบ้านไหมครับ เริ่มไม่คล้องจองเริ่มไม่คล้องจอง เฮ้ยเฮ้ย วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาที่นี่ ทุกท่าน ดู happy หรือเปล่า happy รบกวนส่งเสียงว่าโย
โย
happy
โย
รบกวนส่งเสียงว่า
โย
happy รบกวนส่งเสียงว่า
โย
โยโย
โย
เธอทำให้ฉัน
ฉันรักเธอก็ ไม่อาจ